บ่บ่
เอาอันนี้ได้ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้ <laughs> เว้าเลย
เอาอันนั้นคือได้
พูดเลยเร็วๆ
เออ
เอานี่ออก
เนี่ยเดี๋ยวมา
เอาเว้าแหม่ไปแล้วได้นี่
อ่ะไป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 
บ่บ่ได้ใส่แคปชั่นหยังเลย <laughs> เอาดึงดึงเก๋ดึงเก๋ดึงอันนี้โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ดิ
คนดูหนึ่งคนแล้วเร็วๆแหม่เว้าเลย
บ่นัดบ่แหน่อิหยังกันจักหน่อยนะ
<laughs> เออ อันนี้ได้
ไปไปไปเอาไปยายไปแล้วเร็ว
โอ้ยปิดอันนั้นเถอะเว้ย
อันนี้ว่าได้
มันสิดูดกัน
อันนี้ว่าได้ปิด
เอาของไปนี่
อันนี้ปิดออก
เอาเอาไปเฮ็ดเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ สิบยี่สิบเอ็ดคนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เพจเหรอ
เออ ในเพจ เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อจะฟิลเตอร์บอกอืมเอาไม่ต้องฟิลเตอร์ดอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เบาแหม่ใครเอาวะ
เอาสวัสดีพี่เปิดไปโลดเปิดให้แข้ง
เออยายเรามักแห้งกว่าแห้ง
ได้แล้วมักมวนโอ้ยายมักมวน
ฟันนะยายฟันนะ
มันก็สภาพบังคับกูหลายเอาเอา
เนี่ย
เอาเจ้าหัวรอไหมล่ะ
เออเรา
แสงงามบ่แสงงามบ่ล่ะ
งามตัวละยายงามงามงามเต้นอยู่นั่นละเต้นอยู่นั่นละฟ้าวแน่ถอดแนวเฮ็ดกับเขานั่นน่ะ
เอ้ยก็จะสีเขียวกูหลายพอเนี้ยมาเสียละเม็ด
สิได้กินน้ำไหนโบกก๋วยจอกก๋วยจับนั่นน่ะจะไปหามาแต่ใส่
เออมันจะมีหมองหาอยู่นั่นล่ะ
จะไปหาซื้อมาแต่ใส่ยาย
บ่บอก
เร็ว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 
โอ้ยก็จะพูดหรอก
กูจะว่าซับ
บังคับได้บังคับดีบังคับแต่ละมือแต่ละวันบอกกับพี่น้องแซ่ได้ไหมยัง
เสียมากระแรงแหม่มาใส่งามแต่ยายเจ้าแหวมาแต่ใส่นี่
จันกับลูกไส้
เด้เสียตัวนี้มีถุงบ่มีถุงใส่เงินบ่เนี่ย
มีถุงใส่กับมีเงิน
แนะนำตัวแน่ยาย แนะนำตัว
แนะนำตัวเนี่ย
เออ
สวัสดีค่ะ
ทองมีทองมี
ซื้อหยังก่อ
โอ้ โอ้จะสลัดเท่าแล้วจำฮอดเจ้าของบ่ได้ยายทองมี
เอาเราก็เป็นแอนซี่มือเนาะ จำซื้อเจ้าของว่าได้
แต่บัดจำอันก๋วยจั๊บของอันลูกไส้ได้เด้
โอ้ยลูกไส้แม่นจำได้เบิดทุกอย่างล่ะ สวัสดีจ้า มินี่ยาย ยายขอแนะนำตัวนะจ้า เป็น แม่น้องแม่นจักรพันธ์จ้า ยาย ยายสิว่ายายมี ให้พี่น้องแช่อันแช่แช่ด้วยจ้า
ฟ้าวนะทอนฟ้าจะกินแหม่ก๋วยจั๊บหน่อยแหม่เร็ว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 
อ่านคอมเมนต์ให้อัน
ให้ยาย
ให้ยายเนี่ยเป็นหยัง
เดี๋ยวเด้อยายเดี๋ยวเดี๋ยวยาย
จะเปิดแห้ง ยายตาไม่ค่อยดีปานใดเท่าแล้ว ในหัวใจก็สมอง คิดฮอดแต่ลูก
ลูกใดแต่ว่ามีลูกหลายคนแท้
ลูกชาย ลูกชาย
ลูกชายซื้อหยัง
เอา มึงเป็นหลานกูภาษาแนวไหน
เจ้าบ่พาข่อยไปหาอ้ายข่อยจักเทียเนาะ
หลานยายรู้ระเบียบโอ้ลูกยายอยู่ระเบียบวัฒนศิลป์
ผู้ใดล่ะยายผู้ใดล่ะ
มันติดโควิด โอ้บ่แม่นหมายถึงว่าโควิด
<laughs> โอ้ยยังมาไกลนะมันติดโควิดปะนะ มันติดโควิดปะนะ มาสวนแต่
โควิดเฮ็ดจิน
เออเป็นปันนี่เนาะอืม
คิดน้ำเขา
เป็นนั่น
มึงจะพากูหัวไหมล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายมี่หน่อยเด้อค่ะ เออ เมื่อนี่ว่าจังไหนก็จะมาเฮ็ดหยังโอ้ยเราเรียกแล้วถั่วมันเดึกแล้ว
อัน อ่านคอมเมนต์ให้ยายเนี่ยยายตาบ่ค่อยดี
เต้ยายมีผัวตาหน่อยบ่
สีตาน้อย
<laughs> อ่า น้องเบนชลดาสร้างไอ้ข่อยเด้พะนะ
เอานางเอกเบนชลดากับว่าเบิ่งบ่
มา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 
เอ้ย คิดพ่อตอนย้ายไปเบิ่งหมอลำ
เออ
ไปถามหาพระเอกไปพ่อน้องเบนชลดานี่ล่ะ
ไปนั่น
น้องเบนคือจังคือจังสิแลนใหม่อยู่นี่ล่ะย้ายไปพ่อ ย้ายถามว่าพระเอกแม่นางอยู่ไส
เช่ เออ
น้องเบนกับซี่ไปทาง
ทางไหน
ทางเต้นพระของเนาะ
ทางเป็นพระโอ้ไอ้แม่นแล้วอยู่ทางบุญบ่
โอ้ยสตี้
แม่นหยัง
ยางไปพ่อหัวหน้าเออันเดียว
<laughs>
ยายบ่ปลื้มยายบ่มักยายบ่ชอบ
มา ว้ายบ่แม่นหัวหน้าเพิ่นมาเบิ่งนี่บ่
ได้ยินแต่ว่าไล่สดไล่ส
คือบ่เอิ้นคือบ่เอิ้นหลานแมวอันกับหลานแม่นมาแน่ว่าซั่นว่า
ด แต่เมื่อตะวันใส่แต่เงินพี่ปอบพี่ปอบแดกหาสองคนนั้น
เออเป็นจังไดไปใส่ใส่เขาไปใส่โดน
อีเมลก็ใส่เงินดี
เออ
บักแม่นกัดคิดตะน้ำหนีน้ำสิน
เออเออ
คุ้มให้ยายมาไล่สด
เออมาขายของซอยกันตีเราเนี่ย
บ่ได้มาขายของบ่ได้บ่ได้ขายของบ่ได้ขายของมื้อนี้บ่ได้ขายของ
ตีบ่ได้ขายของบ่ มื้อนี้มาฝากเนื้อฝากตัว โคโควิด โควิดเฮ็ดให้เป็นเหตุพะสัญญาย
โควิดแม่น
คือคักเด้อยายมี
คิดตำหนิน้ำสินมี ยายมีจ้า
ยายมี
อายุตอนนี้
อายุเท่าใดล่ะยาย
เจ็ดสิบที่ก็แปดสิบแล้ว
อืม
โอ้ยอยาก ใครอยากหัวอายุเจ้าของ
เออ มันบ่เป็นสิพวกเขาลงแล้วบ่
อีห่านี่จะแซงยาย
มูลมั่งกันยกให้ข่อยซะยาย
หอดย้ำกูสิยกดอก
ธุรกิจนั่นธุรกิจจับแม่นข่อยจับแม่นนั่น ให้ข่อยซะยาย
มึงไปคุยกับมันโหลดมันนอนแล้วมึงไปคุยกับมันโหลด
บ่บ่บ่ คือบ่บูนี่ ข่อยเมื่อยพะนะ
อ่านคอมเมนต์ให้ยายแน่ยายตาพอดี
เออ ยาย คือคือยายว่าซั่นว่าหลายคนหลายคนแฟนคลับแชร์แล้วค่ะ
มีคนแชร์ไป
สวัสดีค่ะยายมี ผู้ใดนี่
ยายมีจ้า
นิชยา
ปักหมุดให้ยายแน่บอกพี่น้องป้องไปแน่ยายสบายยายมี
เออ ยายมี
เมื่อนี้
เรากินบักมี่วะ
<laughs> เดี๋ยวคุณคุณ มันจะมาจากไหนต่อเฮ้อนี่
ยายมีกินบักมี่วะ
บักมี่ก็กินกินตัวอย่างนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
เออ ยายมากินหนังยายมาบักมี่นี่ยายมากินหำบักมี่มากกว่า
นี่ล่ะมองยายมัก
ยายมากิน
ยายกินมันมี <laughs> ย้อนยายมาขำมันนี่ล่ะ ยายมาขำบักมี
เกิดสัตว์อาสัตว์รุ่นให้เกิดอยู่ใต้ต้นบักมี่เด้อ
<laughs> เอา ผู้เปิดเพลงคือ เอา
เออ
นี่จังหวะ
ยายข่อยมาเป็นไปทั่วเถอะ ขอบคุณสองร้อย สองร้อยคนที่เข้ามาดูนะคะ ยายมี่มอย
บอกเพิ่น บอกเพิ่นแชร์กดแชร์กดไลค์ให้ยายนี่ล่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้ยายหน่อยเด้อค่ะ
พี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ขอ แนะนำตัวนะคะ อีฉันชื่อว่ายายมี
มันไม่ใช่ตายก่อนโควิดแต่ว่ามาเถ่าโพดเถอะโพดเถอะ
เออ มึงก็มาบอกให้โควิดตายก่อนยาย
เดี๋ยว
กูตายลงนี่ไผสิเบิ่งสิหัวมึงไผสิเบิ่งสิแย่งมึง
เออ เออเอออัน ก่อนที่ว่าสิหลานตายนั่น ฟ้าเอาเฮ็ดในกับเขาน่ะนะยามไหนสิเฮ็ดสู้ลูกสู้หลานกิน
อีฉันชื่อว่ายายมีจ้าพี่น้อง มีลูกมีหลาน อีแมว บักแมน อีมาไม่หัวตะเก็บได้อยู่ข้างถนนเมื่อวานนี่
อายะว่าข่อยสิให้
ซื้ออีเก๋จามจุลี่
จามารีจามารี
โอ๊ยจามยังก็
จามารี
จามมาลี่
โอ้ยจะสะสะอูอยู่ใส่บุ
อ่านคอมเมนต์ให้ยายเนี่ยยายตาไม่ค่อยดีเฒ่าแล้ว
โอ้ ย เฮ็ดหยังก็คือเนาะยาย ภาษาอังกฤษหลานก็บ่จักดอก
ไว้อ่านอ่านอ่านให้เนี่ย
เออเออ ยาย มีสดิ่งดีเนาะ กระตาปากเบิดนั่น
มักวันคือหลาน
ยายเต้นยายมียายเต้น
เออยายยินเสียงเพลงบ่ได้
โอ้ยมีคนบอกว่าติดต่อหลานสาวให้แน่ยายพะนะ
ไผล่ะ
สิสอดสองล้านกีบพะนะวะ
หลานยายอีแมวนั่นบ่
เออ
มันขี้ข้านคือหยังหนีจะถามหามัน
เออ ยายมีบ่มักบักมีพะนะว่าเพิ่นถามมา
โอ้เออเออปัจจุบันสิล่ะ
เออสร้างเป็นเนาะพะนะ ยายเจ้าเมาติ
บ่ซุ่มแต่งหน้ากูแต่งก็จังคนเมานี่แหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายมีแน่เด้อค่ะ แสดงคือเนาะพระเอกพะนะ ความดันขึ้นยายความดันขึ้น เฮ้ยใส่เสื้อมากระแลงนี่คือตัวละเนาะมางามแท้ละว่า
มันงามจังไหนเนาะ
แพงบ่ล่ะซื้อมาแต่ใส่ละแพงบ่ล่ะ
เสือมานำลูกแมน
ดิ เท่าไหร่ล่ะยายโตละเท่าไหร่ล่ะขายจังไหนเพิ่นขายจังไหน
น้องเม่นว่าเท่าใดยายกะมักยายกะบ่ต่อจากบาทจากคำ ว่าตั้งแต่น้องแม่นขายหยังยายติดตามหมดทุกอย่างนั่นแหละ
<laughs> ว่าตะกดติ
อืมว่าแต่กด
เอาเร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 าก๋วยจั๊บนี่ของอันธุรกิจไผนี่
ธุรกิจหลานยายนี่ล่ะ
เด้
โอ้ลูกเออหลานเนาะ
การสมมุติว่าสิสั่งเฮ็ดจังไดยาย
ฮะ มึงจะเอาไปยังสั่น ยายอะไรนี่ยายไม่ได้ขายของ
บ่ได้ของ
มึงก็ว่าหิวเขาหิวเขามึงสิเอาเส้นยัง
ฟ้าวเฮ็ดซั่นน่ะฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ด
อีนี่ บังคับไม่บังคับขาดหลานหิวเขา
ฟ้าวเฮ็ดให้กินแหน่เปียงโอ๊ย
หลานหิวเขาก็เลยสิมาต้มจับแห่ พี่น้องป้องไปเบิงคุ้มให้เฮาไลสด มึงหัวหาสมมาติ ถ้ากูกันไม่ก็บ่อยู่ ยายเจ็ดสิบแปดสิบสิเข้าแปดสิบแล้ว ว่าแต่จักน้อย
เบาหวานยายขึ้นมานะ โอ๊ย
จักเบาหวานหลานจักเบาหวานข่อยขึ้นบัดนี้ ข่อยตื่นเต้นกับพี่น้องอยู่ อย่าหัวไหมล่ะ
อันเพิ่นบอกว่าโควิดเศร้าล่ำก็ก็ไปขึ้นเล่นตลกน้ำเจซีเด้อว่าซั่นว่า
โอ้ หัวสั่นจักหน่อยเนาะแปดสิบ
เออไป ให้มันคือนี่เออ อุ้ยเอฟเฟกต์แหมมาโพดเลย ยันหัวเสียบกระทะอยู่
ซื้อก๋วยจั๊บมามื้อนี้ มาเบิ่ง
วิธีมันต้มยังไงน่ะต้มให้หลานมึงก่อนน่ะหาลังเทียเจ้าบ่อยู่ข่อยสิได้ต้มกินซั่นเด้
มันสิยากจัง
โอ้ยเฮียซะเนาะน้ำก็ได้โอ้ใส่หลายบ่น่ะน้ำ
ยายได้เบิ่งเจ๋
เออ
ยายได้เบิ่งตั้งแต่พระเอกเขาเฮ็ดจังซี่ยายก็เลยเฮ็ดนำ
ติ โอ้โอ้โอ้บ่ฮู้จักขั้นตอนเขาอยู่ว่า
รู้จัก
โอ้แล้วง่ายบ่เนาะเหมือนมันจะได้กินง่ายบ่เนาะ
มันบอกว่าใส่น้ำหกร้อยซีซี
เออ หลายกว่านั้นได้บ่
มันกระจางแล้ว
ดิ เปิดไฟไฟนั่นน่ะ
โอ้ลืมเปิดไฟ
<laughs> บ่ได้กินดอกมื้อนี้
ฮ้อนไงวะมู เอาจังซี่ซะหลาน
เออ
ในในระหว่างที่
ทาทาน้ำเนี่ย
ทาน้ำ ร้องเพลงให้ยายฟังได้เป็นหยัง
เนี่ย บอกให้ต้มนี่จะมาบอกให้หลานร้องเพลงให้ฟัง
เออเฮ็ดให้ยายเนี่ย
ก็จะว่าสิซะอันอันร้องเจ้าน่ะร้องให้ฟังในไปอันคอยมักเพลงนี่แม่ยาย
เพลงไหน
อันมักบ่าวหรือน้อง
หยุด หลานลงร้องก่อน หลานลองก่อน ผู้ใดอยากฟังมักเบารุ่นน้องกดแชร์กดไลค์กดหัวใจให้หลานคอยแหน่
เอายายมาร้องบ่
ให้มึงลองก่อนกู คันกูลองขึ้นนะนะ
เป็นจังได
เอฟ ซี แม่นจักรพันธ์ เอฟ ซี แม่นจักรพันธ์เถอะ
เออ
เอฟ ซี ย้ายหลายก็แม่นจักรพันธ์ก็แล้วกันล่ะนะ
บาด มันเมียนติยาย
เอ
เมียเพิ่นอยากฟังเจ้าร้องเพลงเป็นหนึ่ง
อ อ่านคอมเมนต์ให้ยายเนี่ยยายตาบดีเนอะ
ยายเฒ่าแล้วจำ จำแล้วลืมเพิ่นว่า
มี เอฟ ซี แม่จักรพันธ์อยู่นี่บ
หลาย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 มันว่า
่
<laughs> แชร์แล้วแชร์แล้วนะคะ มาเมื่อนี้คือเฒ่าหลายแก่ยาย
ข่าวอยู่คนละคนคนละคนมือนี้คนละคน
ก็ละคน
คนทำหาอีเนียนกับเอ้ยอีเมลกับ ล่อไป
เออเออ
มือนี้ย้ายมาเปิดตัวในครอบครัวแม่จักรพันธ์
ว่าสิบ่เปิดตัวว่าติ
มันจะว่าเปิดตัวดอก
นั่น บอบอเขาบอกบอบอยายร้องร้อง
โอ้ยเห็นน้องกีร้องก่อน ย้ายจ้างก็ได้
ฮะ
ร้องเพียง
บ่เคยเห็นแกเงินจักเทียดอก
มัก มักเมารุ่นน้องให้ยายนะเก
บ่บ่
๋
บ่เคยเห็นแกเงินจักเทีย
เออ คอนโทน มักเมารุ่นน้องให้ยายเนี่ย
คอนโทนบุ้ยคอนโทน